สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอาชีพต่างๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆนำการบ้านของเด็กๆมาเปิดเลยค่ะ เตรียมสีมาด้วยนะคะ หรือจะเอาดินสอก็ได้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆเปิดหน้าการบ้านเหมือนคุณครูเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ้าว คุณครูจะพามาเด็กๆมารู้จัก อันนี้ภาพนี้ภาพใครเอ่ย เด็กๆ อ้าว ภาพคุณหมอเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ คุณหมอ ทำ คุณหมอทำอะไรคะ คุณหมอทำอะไรคะ อาชีพคุณหมอทำอะไร ทำยังไงคะ รักษาคนป่วยเก่งมากค่ะ และคุณหมอทำงานที่ไหนคะ สถานที่ทำงานของคุณหมอ ที่ไหนนะคะ โรงพยาบาล ที่ไหนได้อีก คลินิก ส่วนใหญ่แล้ว จะทำที่โรงพยาบาล คลินิก ที่บ้านได้ไหมคะ คุณหมอมาฉีดยาที่บ้านได้ไหมคะ ได้ เก่งมากค่ะ แต่ว่าที่คุณหมอไปมากที่สุดก็คือโรงพยาบาล เก่งมากค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆไม่สบายและช่วงสถานการณ์โควิด คุณหมอเป็นไงคะ คุณหมอคุณพยาบาลทำงานหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ จะได้ไม่ป่วยนะคะ ตอนนี้โควิดเด็กๆต้องทำไมคะ ใส่แมสล้างเจลด้วยนะคะ ล้างมือด้วยสบู่ก็ได้นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่าง ไม่จำเป็นก็ไม่ออกจากบ้านนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ต่อไปภาพนี้ใครเอ่ย ภาพคุณครู คุณครูแอนหรือเปล่านะ ใช่ไหมคะ ใช่คุณครูแอนไหมคะ ใช่ คุณครูแอน ถ้าเด็กๆโรงเรียนเปิดแล้ว เด็กๆก็จะเจอคุณครูแอนที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจะต้องสอนเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะ อยู่ที่โรงเรียน แล้วอันนี้ใครคะ คุณตำรวจ เก่งมากค่ะ คุณตำรวจ เด็กๆเคยเห็นคุณตำรวจไหมคะ ตอนนี้นะคะ โครงการชุมชนยั่งยืนของตำบลจำปาหลอดนะคะ เราจะมีคุณตำรวจนะคะ เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของเรา แล้วก็ขับรถผ่านด้วยเพื่อไปดูแลความปลอดภัยหรือว่าแนะนำนะคะ การสวมหน้ากากในเรื่องของยาเสพติดนะคะ ว่ายาเสพติดดีไหมคะ ไม่ดี แล้วคุณตำรวจก็ ยัง จะอยู่ในหมู่บ้านของเรานะคะ จนถึงเดือน สิงหาคมกลางเดือนสิงหาคมนะคะ จริงๆแล้วคุณตำรวจเขาจะอยู่ที่ไหนคะ เขาจะจับคนไม่ดีใช่ค่ะ คุณตำรวจจะจับคนไม่ดีคนไหนเป็นคนไม่ดีนะคะตำรวจจะจับ แล้วตำรวจจับไปที่ไหนคะ ที่โรงพัก ที่ตำรวจทำงานที่ โรงพักใช่ไหมคะเก่งมาก ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาทบทวนทำการบ้านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ หน้านี้นะคะ พร้อมแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นนะคะพา คุณใครคะคุณหมอ คุณครู คุณตำรวจ ไปสถานที่ทำงานของทั้ง3คนเลย เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเรามา ลากเส้นภาพแรกคุณอะไรคะคุณหมอคุณหมอทำงานที่ไหนคะ มีภาพอันนี้ภาพอะไรเอ่ย อันนี้คือภาพโรงพยาบาล อันนี้ล่ะคะ สถานีตำรวจอันนี้ โรงเรียนคุณหมอต้องทำงานที่ไหนคะ ที่ไหนคะลูก ที่โรง พยาบาลเด็กๆเป็นไงคะ ลากเส้นมา ลากมาจืดเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเก่งมากต่อไปคุณครู คุณครูทำงานที่ไหนคะ ที่โรงพยาบาลใช่แล้วไม่ใช่ที่ไหนคะที่โรงเรียนลากมา ต่อไปคุณตำรวจทำงานที่ไหนคะ ที่ไหนคะที่สถานีตำรวจนี่เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทำเรียบร้อยแล้ว เก่งที่สุดเลยอย่าลืมอยู่บ้านเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย